สิไปไส
ขอขนม
สวัสดีค่ะไป
สวัสดีค่ะ ไปละ
ฮาดา see you 5 year เอลีนาฮานะว้า เอน่าจะไปบาดาฮากินนะจ้า
คุณได้ยินมาจ้า
อืม อืม กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนจ้า เมื่อนี้สาวแหล่ก็มาจัดตารางเรียนเนาะจ้าเตรียมพร้อมไปโรงเรียนเนาะ วันนี้เริ่มไปโรงเรียนแล้วจ้า เนยได้ยินบ่ จากที่หยุดมาหลาย อาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาไปเรียนแล้วเพราะว่าสาวแหล่ก็นั่งได้โดนจักหน่อยแล้วเนาะนั่งได้เป็นชั่วโมงแล้ว หนังสือตารางเรียน จัดตารางเรียนของเจ้าของแล้วก็สิไปปลุกฝรั่งน้อย มาแต่งตัวไปบรรณาเกนไปโรงเรียนด้วยกันจ้ะมื้อนี้ไปโรงเรียน กันทั้ง3คนแม่ลูกเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีเรียนภาษาโนภาษาสังคมศึกษาเนาะเกี่ยวกับกฎหมายในนอร์เวย์ แล้วคลิปนี้สาวแหล่ก็สิเอาภาพเก็บตกของน้องเนยกับน้องเอลินาแต่ง หน้าเป็นฮาโลวีนนะจ๊ะ ตอนแรกว่าสิถ่ายคลิปอยู่ตอน สองคนพี่น้องแล่นหยอกกันในบ้านแต่ว่ามันมืดเนาะเพราะว่าปิดไฟแล้วก็ หยอกกัน ในวันฮาโลวีนมันบ่เห็นหงสาวแหล่ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง เว้าโดนแล้วไป ปลุกฝรั่งน้อยกัน พี่เนยกำลังจะไปโรงเรียนแต่ว่านั่งสิย่างไปถ่ารถบัสด้วยจ้ะ เอาขึ้นมาน่ะมัดผม
Pappa, se. Se.
Ja, og det er pipe spise mat. Det er pipe på meg, spise mat.
มายืนขึ้น ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาพี่มาพี่ท่านนั้นแล้ว เอ้าสวัสดีค่ะแม่ลูก
จ้า
ไปน้ำสวัสดีค่ะสิ เอานี่วางไว้ก่อนสวัสดีค่ะสองมือ เอาวางไว้ อ่ะยืนขึ้นจ้า จ้า จ้า เอ๋น่าจะไปบาดาหากินนะจ้า
คุณจะเยี่ยมจ้า
เอาแขนมา
โอ้เซ่
เอา อ่ะอ่ะ อ่ะใส่เร็วๆ
เอา
เอา อ่ะยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนยืนหน้า เร็วๆมันสวยแล้ว ยืน อึ๊บ ยืนดีๆแม่สิไปเอากางเกงมาแม่สิไปเอารองเท้ามาใส่ให้ยืน
มา มา
มาพี่ถอยมาพี่ โอ้หันมาดีๆเด้อ อึ๊บอ่ะ ขี้โพนะสวดแล้ว บ่ปิดไป เด้อเดียงดังเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อ สวัสดีค่ะงามๆก่อน แอยัง ว่าแม่มาบอกแอยัง ไปโรงเรียนกันเลยจ้า
Ser det ligger i barnehagen.
ก็สิไปส่งน้องเอลิน่าก่อนนะจ้ะ ส่งนางเสร็จแล้ว พอน้องเอลิน่าค่อยไปส่งสาวแหล่อยู่โรงเรียน คลิปน่ะสาวแหล่สิลงประมาณ เที่ยง เที่ยงอยู่นอร์เวย์นะจ๊ะคันบ้านเฮาก็ประมาณ6 โมงแลงเนาะจ้ะ เพราะว่าเวลามันห่างกัน6 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ตอนเที่ยงนะสาวแหล่พักเที่ยงกินข้าวค่อยสิมาอัดคลิปลง YouTube เนาะ ฝนก็ตกลิ้น คันเขาเจ้าเซาล่าสัตว์แล้วคันสาวแหล่เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวสิพาไป เข้าป่าหาเห็ดเด้อพี่น้อง อย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำ ไปเข้าไปกินข้าวก่อน เอลิน่า อุ้ย ฮะ อุ้ย ปะปะ เข้าไปเข้าไป โก นี่คือทางไปโรงเรียนสาวแหล่นะจ๊ะไปส่งลูกเสร็จแล้ว แม่ก็จะไป โรงเรียนแล้วทีเนี้ย ตึกแรกนี่ ตึกนี่นะจ๊ะ
Over der.
โอ้เดี๋ยวตึกนี่เป็นเรียนสังคมศึกษานะจ๊ะ ส่วนตึกนั่นเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษานอร์ส เข้ามาในห้องเรียนแล้วจ้ะ
Ja, så da flytter vi til samfunnsfag.
ตอนนี้ก็เรียนภาษาโนสแล้วแล้วเนาะจ้ะต่อไปก็สิเป็นภาษาสังคมศึกษาเนาะเกี่ยวกับกฎหมายในนอร์เวย์ สังคมศึกษานี่ต้องย้ายห้องเด้อจ้ะ สาวแหล่เก็บของกันพี่น้อง
Ikke? Ferdig. Men som lærer, jeg må bli nøytral til deg. Ellers hvis jeg blir negativ, da blir det til toleranse. Så det er bedre å ha respekt enn toleranse. Det er bedre å ha respekt enn toleranse. Fordi toleranse, det viser bare nøytralitet. Det betyr ikke du jeg kan ikke si liker, men det betyr er tilpasses til den folk. Du bare ser ikke dem. Folk ikke reagerer med negativitet eller fra din side eller fra andre side.
ตอนนี้ก็พักกินข้าวแล้วนะจ๊ะ พักกินข้าวแล้ว ค่อยกลับมาเขียนต่อนะจ๊ะพี่น้องการบ้านบ่เป็นการบ้านดอกครูให้ลอกคัดลอก คำใดที่เราบ่เข้าใจ
Bente her. Bente.
Hæ?
Bente.
Bente?
Bente her.
Ja.
ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าการบ้านนี้เพียบเลย เพราะว่ามื้ออื่นวันพุธเนาะโรงเรียนหยุด จะหยุดทุกวันพุธครูก็เลยให้การบ้านมาเฮ็ดจ้ะพี่น้อง แต่สาวช่วงที่ ก่อนสิเริ่มเฮ็ดการบ้านสาวแหล่สิมา ตำซั่ว เห็ดเนาะเห็ดดำ เห็ดมันปูดำใส่เส้นมาม่าก่อนพี่น้องอยากกินเผ็ดๆ เพราะว่าสาวแหล่มักกิน ตำแบบนี้เนาะตำเห็ดแบบนี้หรือว่า นึ่งจิ้มแจ่วจังซี้ น้องเนยก็เลิกเรียนมาแล้วเดี๋ยวจะให้นางเป็นตากล้องให้จ้ะพี่น้อง เห็ดสดๆ <laughs> เฮ้นี่นะ
Elina!
เปิดไฟแม่ เปิดลูก
Elina! Det kommer å bli ødelagt snart, hvis du gjør det.
แซ่บ หอมน้ำปลาแดก
Mommy?
Nei, ikke mami. แซ่บปะ รสชาติเป็นจั่งใด
แซ่บ
รสชาติแซ่บ
หอมน้ำปลาแดก น้ำปลาร้า ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย คลิปนี้บ่มีหยังดอกจ้า อัปเดตการเรียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ